จากช่างธรรมดา แต่ว่าพวกเขาคือนักฆ่าที่ฝีมือระดับพระกาฬ แต่ความซวยก็มาเยือนพวกเขา เพราะว่าเขาดันไปจับเอาลูกสาวของเจ้านายมาเป็นตัวประกันโดยไม่รู้ตัวครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์สปอยวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Big Hit หนังสุดมัน 1998 ที่ใครไม่ดูจะต้องเสียดายแน่ๆเลยเพราะมันสนุกมากเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการสปอยได้เลยครับ
แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น 29 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินฟินๆใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
เรื่องราวเริ่มขึ้นในเช้าวันพฤหัสบดี ชายสองคนเอาของบางอย่างมาส่งให้กัน คนหนึ่งชื่อเมลวินสไมลี่ และอีกคนคือวินส์ โดยสิ่งของนั้นมีกลิ่นเหม็นพอสมควร พอส่งของเสร็จพวกเขาแยกย้ายกันไป จากนั้นเมลวินก็ขับรถพร้อมของนั้นกลับมาบ้าน ปรากฏว่าของที่วินนำมาส่งมันเป็นร่างของชายที่ชื่อแซมมี่ครับ ร่างของเขาถูกตัดเป็นชิ้นๆ เมลวินลากถุงที่ใส่ร่างของแซมมี่เข้าไปในบ้านก่อนจะเอาไปในอ่างอาบน้ำ แต่ระหว่างนั้นหญิงสาวที่ชื่อแซนเทล ก็เดินเข้ามาในบ้าน และต่อว่าที่เมลวินหายหน้าหายตาไปนาน เมลวินบอกว่าเขาไปทำงาน แซนเทลบ่นเรื่องที่เมลวินทำงานแต่แทบไม่ได้เงินเลย ตอนนี้แซนเทลมีปัญหาเรื่องผ่อนบ้านและรถครับ เธอบ่นเมลวินแต่ก็มาอ้อนเขาด้วย เธอเข้ามาค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของเมลวินเพื่อเตรียมเล่นบทรัก แต่เมื่อเธอเห็นร่างของแซมมี่เธอก็เดินจากไปทันที โดยเมวินบอกว่าเขาต้องเก็บร่างของแซมมี่ไว้จนกว่าวินจะมารับ เวลาต่อมาเมวินมาออกกำลังกายที่ฟิตเนสในห้องล็อกเกอร์ เมวินเจอกับวิน ครันและไอ้เจ้าซิสโก้จอมกวน พวกเขาต่างคุยเล่นกัน จากนั้นทั้งสี่คนก็แต่งตัวเป็นช่างและเดินทางมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมวินบ่นเรื่องเงิน เพราะตอนนี้แซนเทลใช้เงินหนักมาก ทุกคนที่เหลือต่างหัวเราะเยาะ พวกเขาเดินเข้ามาในลิฟต์ก่อนจะถอดชุดช่างออก และบอกให้ตั้งเวลาให้ตรงกัน จากนั้นพวกเขาก็เตรียมปืนและอุปกรณ์สื่อสาร ทุกคนมาส่งคลันช์ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะมีห้องไฟอยู่ จากนั้นอีก3คนที่เหลือก็ขึ้นลิฟต์ไปต่อ ชั้นบนของโรงแรม ชายแก่คนหนึ่งสั่งให้ลูกน้องเอาตัวสาวผมบลอนด์อายุไม่เกิน 20 มาส่งให้เขา โดยเขามีลูกน้องคอยอารักขาอยู่เป็นจำนวนมากพวกเมลวินมายังหน้าห้องที่ชายคนนี้อยู่ พวกเขารอการดับไฟจากครันช์แต่ครันช์ที่อยู่ห้องกำลังสับสนว่าจะตัดสายเส้นไหนดีเนี่ยทำให้เวลาที่ซิสโก้วางไว้มันคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่ก็ไม่นานไฟก็ดับชายแก่ที่อยู่ในห้องก็ตกใจ พวกเมลวินเห็นว่าไฟดับก็เอาแว่นที่มองเห็นในความมืดเอามาใส่ และบุกเข้าไปในห้องทันที เมลวินที่ตอนนี้มองเห็นในความมืดก็กราดยิงใส่เหล่าบอดี้การ์ดคนแล้วคนเล่าและผู้คุ้มกันที่เหลืออยู่อีกห้องหนึ่งผู้คุ้มกันเริ่มเอาแว่นใส่ในความมืดขึ้นมาใส่บ้างแต่ตอนนั้นเองบอดี้การ์ดคนหนึ่งก็วิ่งเปิดประตูเข้ามาพวกผู้คุ้มก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกันก็เลยยิงใส่ร่างบอดี้การ์ดพวกนั้นจนกระเด็นไปตอนนั้นเองวินส์ก็โยนระเบิดแสงเข้ามาในห้องและมันก็จ้าซะเหลือเกินทำให้ผู้คุ้มกันที่เหลือก็มองไม่เห็นเมลวินที่ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่แว่นกันแดดเลยบุกเข้ามายิงพวกผู้คุ้มกันแม้ว่าเมลวินจะมีทักษะในการฆ่าที่สูงมากแต่พวกผู้คุ้มกันก็มีมากเกินไปซิสโก้กับวินส์ติดต่อมาว่าจะช่วยสกัดให้เขาแต่จริงๆแล้วทั้งคู่ก็ยิงกันแบบชิลมากๆชิลจนมีเวลาจิบกาแฟเลยล่ะครับส่วนเมลวินยังคงหลบหากระสุนจากทางผู้คุ้มกันอยู่เมลวินเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยขว้างระเบิดควันออกมาเมื่อกลุ่มชายแก่และผู้คุ้มกันเห็นควันก็รีบวิ่งหนีแต่เมลวินโผล่ออกมายิงใส่พวกเขาอีกครั้งชายคนหนึ่งหลบอยู่ในอ่างน้ำกับสาวๆที่ถูกจับมาเขายิงมาทางเมลวินแต่เมลวินก็หลบได้และยิงสวนกลับทำให้ชายคนนั้นตายคาอ่างไปเลยครับเมลวินรีบวิ่งเข้ามาบอกสาวๆว่าพวกเธอปลอดภัยแล้วก่อนจะวิ่งตามกลุ่มชายแก่ออกไปส่วนซิสโก้และวินส์ก็เพิ่งบุกเข้ามาในตอนที่ทุกคนไปหมดแล้วพวกเขาเข้ามาหลีสาวๆแต่ครันช์ตามมาและบอกให้ทุกคนรีบไปจากที่นี่ซะทางเมวินก็รีบวิ่งตามกลุ่มชายแก่ไปแต่ตอนนี้เขากำลังเข้าตาจนพอทางผู้ดูแลยิงสวนกลับมาอย่างหนักหน่วงครับคนที่อยู่ในโรงแรมเมื่อได้ยินเสียงปืนก็ต่างวิ่งกันจ้าละวันเมวินขอความช่วยเหลือกับพวกซิสโก้ก่อนจะโหนสลิงลงมาอย่างเท่เพื่อยิงเหล่าผู้ติดตามของชายแก่โอ้โหโคตรเท่จากนั้นเขาก็ถลายตัวไปตามราวบันไดยิงใส่พวกผู้คุ้มกันจนตายไปเฝ้ารากมะม่วงตอนนี้ก็เหลือผู้คุ้มกันอยู่กับชายแก่เพียงคนเดียวครับเขาตัดสินใจทิ้งชายแก่เพราะความกลัวตายสุดแต่สุดท้ายเขาก็โดนยิงตายเหมือนกันตอนนี้เหลือแค่ชายแก่เท่านั้นเขาหันไปเห็นลิฟต์2ตัวขึ้นมาชายแก่ก็ยิงไปทางลิฟต์ตัวหนึ่งแต่ก็ไม่มีคนเขาเลยวิ่งเข้าไปในลิฟต์ตัวนั้นแต่ว่าลิฟต์อีกตัวเมลวินก็ยืนอยู่เขายิงใส่ชายแก่จนตายคาลิฟต์ไปเลยล่ะครับเมลวินจะหาทางหนีแต่ว่าผู้คุ้มกันบางส่วนยังไล่ล่าพวกเมลวินอยู่เมลวินก็รีบบอกให้พวกซิสโก้รีบเผ่นจากนั้นเขาก็วางระเบิดไว้ที่โถงทางเดินก่อนจะพุ่งตัวออกมาทะลุหน้าต่างโรงแรมโดยเขาใช้เชือกคล้องตัวเอาไว้ไม่นานระเบิดก็ทำงานตูมร่างของเมลวินที่มีเชือกเกี่ยวอยู่ตกลงมาในน้ำนอกโรงแรมโดยที่ตัวเขาก็ปลอดภัยดี หลังจากเสร็จภารกิจพวกเมลวินก็กลับมาเจอกับพาริส พาริสจ่ายค่าจ้างให้พวกเขา พร้อมกับให้โบนัสเมลวินด้วยซิสโก้เห็นแบบนั้นก็แปลกใจมากเพราะคิดว่าเขาควรได้โบนัสเพราะเขาเป็นคนฆ่าชายแก่เมลวินยิงชายแก่ไม่ตาย เขาเป็นคนยิงซ้ำต่างหาก เมลวินและพาริสก็ทำท่าเหนื่อยใจ เพราะต่างก็รู้ว่าภารกิจนี้สำเร็จเพราะใคร แต่เมลวินก็ไม่อยากมีปัญหาเลยตัดสินใจให้เงินโบนัสแก่ซิสโก้ที่ห้องแต่งตัวซิสโก้กล่าวขอบคุณเมลวินแบบทรงๆ เรื่องที่ยกเงินโบนัสให้เขา จากนั้นซิสโก้ก็ถามเมลวินว่าจะไปทำงานกับเขาพรุ่งนี้ไหม เมลวินตอบปฏิเสธ เพราะงานนี้เป็นงานที่ซิสโก้รับเองโดยไม่ผ่านปารีส เขากลัวจะมีปัญหาในภายหลัง เมลวินขับรถกลับมาที่บ้านอีกครั้งก่อนจะเอาอาวุธทั้งหมดไปเก็บในโรงรถ เขาเข้ามาในบ้านก็มีโทรศัพท์จากร้านเช่าวิดีโอ โอ้โหโคตรเก่า โทรมาหาเขาและบอกให้เขาเอาวิดีโอที่เช่าเอาไปคืนด้วย จากนั้นไม่นานแพมชูแมนสาวสวยคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในทักทายเมลวิน เธอคนนี้ใส่แต่แบรนด์เนมทั้งตัวนะครับแพมนั้นเป็นคู่หมั้นของเมลวิน เธอมาบอกว่าสัปดาห์นี้มอร์ตันและจีนพ่อแม่ของเธอจะมาเยี่ยม แพมดูตื่นเต้นมาก แต่เมลวินดูเบื่อหน่ายอย่างเห็นได้ชัด นี่ก็เป็นการเจอครั้งแรกของเมลวินและพ่อแม่ของแพม เมลวินไม่ใช่ยิวเลยคิดว่าพ่อแม่ของแพมจะไม่ชอบเขา โดยแพมบอกว่าเธอเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งของเธอกับเมลวินไปให้พ่อแม่ใช้ด้วย คืนนั้นทางด้านแซนเทลอยู่กับแฟนอีกคนหนึ่งของเธอ โดยเธอได้เอาเงินของเมลวินมาใช้ในการเสวยสุขโดยไม่สนใจเรื่องค่าบ้านและค่ารถ ส่วนทางเมลวินก็กำลังฝันร้ายเรื่องผู้หญิงในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นแพมหรือแซนเทลที่เข้ามาหาเขาเพราะเรื่องเงินเมลวินสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนจะโทรไปหาซิสโก้และบอกเขาอยากร่วมงานกับซิสโก้ด้วยวันศุกร์เมลวินมาเจอซิสโก้กับเพื่อนๆและพร้อมที่จะทำภารกิจแล้ว โดยในภารกิจนี้มีชายที่ชื่อกัมมาร่วมงานด้วย ทุกคนคุยกันบนรถ เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือเศรษฐีญี่ปุ่นที่ชื่อจิโร่นิชิ เมลวินถามว่าตรวจสอบจิโร่มาดีแล้วใช่ไหมซิสโก้บอกว่าตรวจสอบมาดี ฉันน่ะไม่เคยพลาดหรอก ทางด้านจิโร่ตอนนี้กำลังคุยกับพนักงานบัญชีในบ้านของเขาเหมือนจิโร่จะล้มละลาย แต่ตอนนี้เขาขายทรัพย์สินในบ้านออกไปทั้งหมด จิโร่นั้นสร้างหนังที่ตัวเองกำกับและก็แสดงเองอีกซะด้วย แต่มันกลับเจ๊งไม่เป็นท่า ระหว่างที่คนกำลังขนย้ายของออกมาจากบ้าน จิโร่ก็คิดว่าเขาต้องไปรับลูกสาวเขาที่โรงเรียนด้วย เขาเลยส่งคนขับรถไปรับลูกของเขา ทางด้านเมลวินกำลังปรึกษาซิสโก้และคลันช์เขาต้องการเงินไปเพื่อเอาไปให้แพมและแซนเทล ซิสโก้ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ และแนะนำให้เมลวินเลิกกับสาวทั้งสองคนซะ แต่ครันช์ก็ตกลงที่จะให้เมลวินยืมเงินในที่สุด เมวินหันมาบอกกับซิสโก้ว่าเขาเลิกกับสองสาวไม่ได้หรอก เพราะเขาทำใจไม่ได้ที่จะต้องอยู่คนเดียว ซึ่งไม่มีใครจะมาชอบเขาซิสโก้เลยย้อนกลับมาว่าคนที่เมวินฆ่าไปตั้งหลายคน พวกเขาก็มีครอบครัวที่คงไม่ชอบเมวินอยู่แน่ๆ เมื่อเมวินได้ยินแบบนั้นก็นิ่งไปในทันที แต่ตอนนั้นเองคนขับรถของจิโร่ก็ขับผ่านมาพอดี เขาจอดรถทักทายพวกเมวิน พวกแซนเทลโทรมาบ่นเรื่องเงินกับเมวินพอดีซิสโก้ก็รู้สึกรำคาญ ก็เลยยิงคนขับรถของจิโร่ทิ้งซะงั้น และเอาศพไปไว้ในท้ายรถ ก่อนที่จะขโมยรถของเขามา และขับรถไปหาเคอิโกะนิชิ ลูกสาวของจิโร่ที่อยู่ที่โรงเรียน ทางเคคิโอะตอนนี้อยู่กับแลนแฟนหนุ่มของเธอในโรงเรียน ไม่นานเมวินที่ปลอมตัวเป็นคนขับรถก็มารับเคกิโอะเคกิโอะขึ้นรถไปโดยแรนขอตามไปด้วยแรนส่งกระเป๋าให้เมวิน และบอกให้เขาเก็บดีๆนะเพราะในกระเป๋ามันมีของมีค่าเยอะมาก เมื่อทั้งคู่ขึ้นรถไปเจ้าแรนก็เริ่มลวนลามเคกิโอะตอนแรกเคกิโอะก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แรนก็หนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆจนเคกิโอะร้องขอความช่วยเหลือท้ายที่สุดเมวินทนไม่ได้เลยยิงแรนทิ้งต่อหน้าเคกิโอะซึ่งเคกิโอะก็ตกใจมาก ไม่นานเมวินก็พาเคกิโอะมาเจอกับพวกซิสโก้เคกิโอะก็รู้ทันทีว่าเธอถูกจับมาเรียกค่าไถ่ซะแล้วเมวินครั้นรีบไปจัดการศพของแรนซิสโก้พยายามให้เคกิโอใช้เครื่องอัดเสียงบันทึกเสียงเพื่อส่งให้จิโร่เคกิโอนั้นดูไม่กลัวซิสโก้เอาซะเลย แต่ท้ายที่สุดซิสโก้ก็บังคับให้เคกิโอบันทึกเสียงได้สำเร็จ โดยซิสโก้บอกให้เอาตัวเคกิโอไปไว้ในบ้านของเมวินก่อน เพราะบ้านหลังนั้นมีแซนเทลซึ่งเธอคงไม่สนใจเรื่องเคกิโอมากสักเท่าไหร่ เวลาต่อมามอตันและจีนเดินทางมาหาแพม จีนนั้นแต่งตัวเกินวัยไปมากเธอถามหาเมวินทันที ซึ่งตอนนั้นเมวินกำลังนำตัวเคกิโอมาขังแซนเทลเดินเข้ามาและต่อว่าเมวินเรื่องเงินทันที เมวินบอกว่าเงินอยู่กับคลัน เดี๋ยวเขาก็รีบเอามาให้นะเคกิโอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ส่ายหน้าให้เมวินด้วยความสมเพชส่วนทางด้านซิสโก้และกัมกำลังตั้งค่าอุปกรณ์ส่งคลื่นและดักคลื่นสัญญาณเพื่อใช้ในแผนการเรียกค่าไถ่อยู่ เมื่อตั้งค่าเสร็จซิสโก้ก็โทรหาจิโร่ที่กำลังจะฆ่าตัวตายเพราะหมดตัวเมื่อจิโร่รับสายซิสโก้ก็รีบเอาเสียงของเคกิโอที่บันทึกเปิดให้จิโร่ฟังและบอกว่าตอนนี้เขาได้จับตัวเคกิโอมาแล้วและเขาต้องการเงิน10 ล้านเป็นค่าไถ่ในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเข้าใจไหมจากนั้นซิสโก้ก็วางสายไปจิโร่ก็ตกใจมากเขาติดต่อหาคนช่วยซึ่งคนคนนั้นก็คือพาริสนั่นแหละครับพอแท้จริงแล้วเคกิโอเป็นลูกบุญธรรมของพาริสเอาแล้วครับเมื่อพาริสรู้เรื่องทั้งหมดจากจิโร่เขาก็โมโหมาก เขาตั้งใจจะฆ่าคนที่ลักพาตัวเคกิโอไปทุกคน เขาเลยติดต่อหาซิสโก้เพื่อมาพบเขาด่วน ทางด้านจีนเมื่อรู้ว่าเมวินและแพมหมั้นกัน รวมถึงเมวินก็ไม่ใช่คนยิว เธอก็โมโหมาก เธอทะเลาะกับแพมอย่างรุนแรง เมวินเห็นท่าไม่ดีเลยแยกมาอยู่กับมอร์ตัน มอร์ตันบอกว่าเขาอยากดื่มเหล้า เมวินเลยไปเอาเหล้ามาให้ แต่ก่อนที่มอร์ตันจะดื่มนั้นแพมกับจีนก็มาห้ามเอาไว้ก่อนและบอกว่าถ้ามอร์ตันดื่มเหล้ามันจะเกิดเรื่องใหญ่นะ ทางด้านซิสโก้ก็มาเจอกับพาริสครับ ที่อาคารแห่งหนึ่ง คนของพาริสมากันเต็มห้องจนซิสโก้แปลกใจ พาริสโกรธมากก่อนจะบอกว่าตอนนี้มีใครบางคนทำผิดกฎด้วยการทำเรื่องลักพาตัวโดยไม่สนคำสั่งของฉัน โดยคนที่ถูกลักพาตัวยังเป็นเคกิโอเป็นลูกของฉันโว้ย เมื่อซิสโก้ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจสิครับ พาริสก็โกรธจัดสั่งให้ซิสโก้ไปตามล่าพวกใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้และฆ่ามันทิ้งซะ ส่วนทางด้านแซนเทลยังคงวางแผนที่จะเอาเงินจากเมวินไปใช้เสวยสุขกับคู่ค้าของเธอต่อไป วันเสาร์แซนเทลมาหาเมวินแต่เช้าเพื่อเอาซากของแซมมี่และตัวเคกิโอมาให้เมวินที่บ้าน เธอบอกว่าเธอเบื่อที่จะทนเมวินแล้ว จากนั้นแซนเทลกับคู่ขาของเธอก็ขับรถออกไปทันที เมวินตกใจมาก เขารีบเอาร่างของเคกิโอเอาไปไว้ท้ายรถ ระหว่างนั้นมอร์ตันก็แอบเอาเหล้าใส่ไว้ในเครื่องดื่มของตัวเอง ส่วนแพมก็เดินมาหน้าบ้าน พอเห็นถุงใส่ซากของแซมมี่เธอก็กำลังจะเปิดออก แต่ว่าเมวินก็ห้ามไว้ทันครับ เมวินรีบเอาซากของแซมมี่ไปวางไว้ข้างถังขยะ ตอนนั้นเองเคกิโอก็หนีออกมาจากท้ายรถ เธอหลบเข้าไปในบ้าน แต่เมวินเห็นก่อนเลยรีบพาเคกิโอไปหลบในห้องน้ำแพมซึ่งจะเข้าห้องน้ำพอดี เมวินก็รีบบอกว่าตอนนี้ห้องน้ำมันเสียนะช่วงเวลาเดียวกันนั่นน่ะ เมวินก็หันไปเห็นหมาจากข้างบ้าน ก็วิ่งมางับถุงร่างของแซมมี่ เมวินก็รีบวิ่งออกไปแย่งถุงคืนมาจากหมา เมื่อเขาแย่งมาได้ เขาก็เห็นเคกิโอหนีออกมาจากห้องน้ำ เขารีบพาตัวเคกิโอหลบหน้าทุกคน และเอาไปไว้ท้ายรถเหมือนเดิม เคกิโอพยายามหนี แต่หัวของเธอก็โขกประตูท้ายรถหมดสติไป ทางด้านร้านวิดีโอก็โทรมาต่อว่าเมวินครั้งครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เอาวิดีโอไปคืน เมวินก็รีบบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอารีบไปคืน แพมเดินมาหาเขาด้วยท่าทีที่หงุดหงิด เมวินก็บอกให้แพมไปโบสถ์กับพ่อแม่ก่อน และเขาจะเตรียมอาหารมื้อพิเศษให้ ตอนนั้นเองเมวินก็หันไปเห็นหมามางับถุงร่างของแซมมี่อีกครั้งครับ เมวินต้องวิ่งไปยื้อถุงคืนมา แต่ทันใดนั้นเองเขาก็หันไปเห็นว่าแพมขับรถไปโบสถ์แล้ว แต่รถคันที่เธอใช้มันมีร่างของเคกิโออยู่ เมวินก็ปวดหัวสิครับและในเวลาสั้นๆแพมก็ขับรถกลับมา เธอบอกว่าเธอลืมของ เมวินเลยอาศัยช่วงเวลานั้นแอบเอาร่างของเคกิโอออกมาจากรถได้สำเร็จครับ ทางกัมก็กำลังหงุดหงิดที่ตอนนี้ซิสโก้ไม่มาหาเขาสักที เพราะตอนนี้ใกล้ถึงเวลานัดกับจิโร่แล้ว ส่วนทางซิสโก้ตอนนี้ก็อยู่กับพาริสและจิโร่ เขาภาวนาให้กัมติดต่อเข้ามาเพราะจิโร่มีอุปกรณ์ดักจับสัญญาณคุณภาพเยี่ยมรออยู่แล้ว ส่วนทางเมวินติดต่อขอความช่วยเหลือจากครันช์ให้มาช่วยพาตัวเคกิโอไปหน่อย ครันช์บอกว่าหลังจากเขาทำธุระเสร็จเขาจะไปรับตัวเคกิโอมาเอง จากนั้นเมวินก็มาดูแลเคกิโอต่อ เขาเช็ดหน้าเธอเบาๆจนเคกิโอรู้สึกตัว เมวินปลดผ้าปิดปากให้เธอ เคกิโอก็เริ่มรู้สึกหลงไหลในใบหน้าอันหล่อเหลาและล่ำบึก เมวินพาเคกิโอเข้าไปในห้องน้ำและก็ทำอาหารให้เธอกิน เคกิโอบอกว่าถ้าเมวินอยากมีใครนอกจากแพมและแซนเทล เธอก็พร้อมเป็นคนคนนั้นให้เขานะ ในระหว่างนั้นเองกัมที่เห็นว่าซิสโก้ไม่กลับมาสักทีก็เลยตัดสินใจที่จะดำเนินการเรียกค่าไถ่ต่อด้วยตัวของเขาเองกัมติดต่อหาจิโร่ที่ดักสัญญาณไว้อยู่แล้วซิสโก้ก็ตกใจจิโร่รับสายกัมและหลอกให้เขาพูดนานๆเพื่อที่ตัวจับสัญญาณจะได้ทำงานแต่กัมติดกับของจิโร่ครับเขาพูดนานมากเพราะเขาติดอ่างนะสิจิโร่ก็ได้ข้อมูลของกัมเมื่อพาริสเห็นแบบนั้นก็สั่งให้ซิสโก้และทุกคนออกตามล่ากัมในทันทีทางเมวินคุยกับเคกิโออย่างถูกคอเมวินเล่าว่าเขาไม่อยากให้ใครไม่ชอบเขาแต่เคกิโอก็บอกว่าถ้าจะมีใครชอบเมวินต้องชอบที่ตัวเขาไม่ใช่ชอบที่เงินตัดมาทางซิสโก้เขาบุกมาหากัมคนของพาริสก็เอาปืนเล็งกัมแต่ซิสโก้ไวกว่าครับเขาพุ่งหากัมและซ้อมกัมอย่างหนักก่อนจะลอบบังคับให้กัมบอกว่าเมวินเป็นคนวางแผนลักพาตัวเคกิโอ กัมยอมพูดออกมาให้ลูกน้องของพาริสได้ยินทุกคนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจเพราะเมวินเนี่ยนะภักดีต่อพาริสขนาดเนี้ยจะมาหักหลังได้ยังไงกัมก็แกล้งทำท่าเสียใจและก็บ่นว่าทำไมเมวินมันทำไมถึงเป็นคนทรยศแบบนี้จากนั้นเขาก็คว้ามีดออกมาและแทงกัมจนตายจากนั้นซิสโก้ก็สั่งให้ทุกคนออกตามล่าเมวินในทันทีส่วนพาริสเมื่อรู้ว่าเมวินอยู่เบื้องหลังก็ตกใจสิครับเขารีบบอกให้จิโร่ไปกับเขาเพื่อล่าเมวินด้วยกัน ทางด้านเมวินเขากำลังทำอาหารกับเคกิโออย่างมีความสุขเคกิโอใช้มารยาหญิงทำให้เมวินเคลิ้มก่อนจะใช้ค้อนทุบเมวินครับแต่เมวินก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเขาเลยพาเคกิโอไปไว้ท้ายรถอีกครั้ง ตอนนั้นเองแพมจีนและมอร์ตันก็กลับมาถึงบ้านพอดีจีนบอกให้แพมเลิกกับเมวินซะเพราะเขาไม่ใช่ยิวส่วนมอร์ตันแอบไปเอาเหล้ามาดื่มอีกครั้งทันใดนั้นครันก็โทรมาหาเมวินพอดีครันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเขารีบเล่าเรื่องที่เคกิโอเป็นลูกบุญธรรมของพาริสให้เมวินฟังรวมถึงยังบอกว่าซิสโก้ทรยศเพื่อเอาตัวรอดและโยนความผิดมาให้เมวินแถมกัมยังถูกฆ่าตายแล้วด้วยฝีมือซิสโก้ ตัวเขาเองตอนนี้กำลังหลบหนีออกนอกประเทศเมื่อเมวินได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เขารีบไปที่โรงรถและเตรียมอาวุธทันที เมื่อเตรียมเสร็จเขาก็กำลังจะเตรียมออกรถ แต่เขาก็ได้ยินเสียงของซิสโก้เข้ามา และคุยกับแพมพอดี เขาไม่อยากทิ้งแพมไปตอนนี้ เขาเลยเดินกลับเข้ามา เมื่อเข้ามาเมวินก็พบว่าทุกคนอยู่ที่โต๊ะกินข้าวซิสโก้คุยกับจีนอย่างออกรสออกชาติ เมวินเข้ามานั่งที่โต๊ะอาหารอีก แต่ช่วงเวลานั้นเองมอร์ตันที่เมามากก็ลุกขึ้นและเริ่มอาละวาด เขาเริ่มพูดต่อว่าจีนที่วันๆเอาแต่เงินไปทำศัลยกรรมจนเขาหมดตัว ส่วนแพมก็เอาแต่หลอกเงินผู้ชายไปวันๆ ระหว่างที่มอร์ตันอาละวาดเมวินซิสโก้และลูกน้องของพาริสก็เตรียมปืนอยู่ใต้โต๊ะซิสโก้พยายามถามว่าเคกิโออยู่ไหน แต่เมวินก็ไม่ตอบมอร์ตันที่เมาสุดๆก็เริ่มอาละวาดหนัก จนจีนกับแพมต้องเข้ามาห้าม มอร์ตันก็ไม่สนใจ เขาดึงผ้าปูโต๊ะออกทุกคนจึงเห็นว่าแต่ละคนมันมีปืนอยู่ในมือ แพมและจีนก็ตกใจมาก ส่วนมอร์ตันก็หันมาอ้วกใส่ซิสโก้จนเขาตกใจและผละหนี เมวินใช้จังหวะนั้นยิงใส่ลูกน้องของแพริส2คนจนตาย จากนั้นเขาก็หาที่หลบซิสโก้และเมวินเริ่มดวลปืนกันโดยมีมอร์ตันที่อ้วกไม่หยุดอยู่ตรงกลาง เมวินตะโกนต่อว่าที่ซิสโก้ทรยศ แต่ซิสโก้ก็บอกว่าใครๆก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ ทั้งคู่ก็ยิงใส่กันไม่หยุด ทางด้านเมวินก็มีแพมและจีนหลบอยู่ เมวินหันไปบอกเลิกแพมก็จะให้แพมและจีนคลานหนีไป ตอนนั้นเองกำลังเสริมของปารีสก็ตามมาสมทบ เมวินเห็นท่าไม่ค่อยดีโอ้โหมันมาเยอะเกินก็เลยรีบวิ่งไปที่รถ และขับออกมา โดยเขาได้ลอบยิงยางรถยนต์ของลูกน้องของปารีสเอาไว้ซะด้วย เมวินรีบขับรถหนีทันส่วนซิสโก้และลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งใช้รถคันที่เหลือขับตามเมวินไปอย่างรวดเร็ว พวกซิสโก้ยิงใส่รถของเมวินไม่ยั้งพวกเขาไม่รู้ว่าที่ท้ายรถมันมีร่างของเคกิโออยู่นะ เคกิโอก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เมวินหักพวงมาลัยกลับเพื่อยิงสวนกลับซิสโก้ แต่ช่วงเวลาเดียวกันบนถนนเส้นนี้ รถของปาริส จิโร่ และแซนเทลก็บังเอิญขับมาพอดีกัน รถของเมวินและซิสโก้ก็ยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด กระเป๋าเงินร่วงจากรถของแซนเทล ส่วนรถของซิสโก้ก็เสียหลักพุ่งเข้าใส่รถของปาริส รถทั้งสองคันตกออกนอกเส้นทางทั้งคู่ เคกิโอรีบถีบเบาะออกมาเพื่อมานั่งกับเมวิน แต่เมวินลงมาจากรถและหยิบกระเป๋าเงินของแซนเทลขึ้นมา ในกระเป๋าเงินมีวิดีโอเช่าที่ยังไม่ได้คืน แซนเทลพยายามขอโทษแต่เมวินก็ไม่สนใจอะครับ จากนั้นเมวินก็โยนระเบิดใส่รถของพวกซิสโก้ แต่ซิสโก้ก็หลบหนีออกมาได้ ส่วนซิสโก้เดินมายังรถของแซนเทล เขาต่อยคู่ขาของแซนเทลก่อนจะลากตัวออกมา และใช้ปืนขู่ก่อนจะถามว่าเมวินไปที่ไหน แซนเทลก็ยอมบอก จากนั้นเธอและคู่ขาก็ถูกทิ้งไว้ข้างทาง โดยที่รถของเธอซิสโก้เอาไป แต่ไม่นานปาริสก็เดินมาหาแซนเทล ก็จะใช้ปืนจ่อเธอและถามว่าเมวินมันไปไหน เมวินและเคกิโอก็ขับรถมาที่ร้านวิดีโอ เพื่อที่จะเอาวิดีโอที่เช่ามาคืน โอ้โห เคกิโอบอกว่าเธอชอบเมวิน เธอชอบใช้ชีวิตกับเขา เมื่อเมวินได้ยินแบบนั้นก็จูบเคกิโอทันที ระหว่างที่ทั้งคู่จูบกันซิสโก้ก็ขับรถมาพอดีครับ รถของเขาเข้าชนกับรถของเมวินเต็มเป่า จนรถของเมวินพุ่งออกไปนอกหน้าผาและติดอยู่ที่กิ่งไม้ เมวินกับเคกิโอรีบปีนออกมาก่อนจะหาที่ปลอดภัยในป่า แต่เมื่อเข้าไปในป่าซิสโก้ก็ยังคงขับรถตามมา เมวินรีบบอกให้เคกิโอไปรอเขาที่ร้านเช่าวิดีโอ เมื่อเคกิโอวิ่งออกไป เมวินก็ยิงล่อซิสโก้ไปอีกทาง ซิสโก้ขับรถไล่ชนเมวินอย่างบ้าคลั่ง เมวินพยายามหลบทุกทาง ไม่นานเขาก็คว้าระเบิด แล้วก็ขว้างใส่ซิสโก้บ้าง ซิสโก้เองก็พยายามขับหลบระเบิด ระหว่างที่เมวินวิ่ง เขาทำม้วนวิดีโอหล่น เขาวิ่งเข้าไปเก็บ แต่ซิสโก้พุ่งรถใส่เขา เมวินวิ่งหลบได้อย่างฉิวเฉียด เขาวิ่งไปใต้หน้าผา แต่ซิสโก้ขับรถมาปะทะหน้าผาอย่างแรง เมวินและซิสโก้ออกมาปะทะกันบนรถ เมวินเงยหน้าขึ้นไป และพบว่ารถของเขาติดอยู่บนกิ่งไม้บนหน้าผาและกำลังจะร่วงลงมา เขาเลยใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักร่างของซิสโก้ออกมา ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับรถของเขาที่ตกลงมา ทับร่างซิสโก้และรถทั้งสองคันก็ระเบิดอย่างรุนแรง เมื่อเมวินเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับไปที่ร้านเช่าวิดีโอ ที่ร้านเช่าวิดีโอพนักงานที่โทรตามเมวินจิกอยู่ทุกวันก็กำลังภูมิใจกับการแต่งร้านใหม่ด้วยรูปปั้นของหนังของจิโร่ ไม่นานเมวินก็เข้ามาในร้าน เขาเอาวิดีโอมาคืน พนักงานที่ชอบโทรไปจิกเขา แล้วก็บอกว่าจะปรับเขาหลายอย่าง จนเมวินก็โมโหและกำลังจะชกหน้า ตอนนั้นเองซิสโก้กับเขามาในร้านครับ มันยังไม่ตาย เขารอดจากระเบิดได้เพราะใกล้ๆมีแหล่งน้ำซิสโก้เลยกระโดดลงน้ำไปก่อน จากนั้นซิสโก้และเมวินก็สู้กันอีกครั้ง อย่างเมามันซิสโก้ใช้มีดไล่ฟันเมวินไม่ยั้งทั้งคู่ต่อสู้กันจนชั้นวางวิดีโอพังไม่เป็นท่า พนักงานพยายามหลบแต่ก็ถูกซิสโก้จับตัวขึ้นมา เมวินรีบโยนร่างพนักงานขี้บนออกไปและต่อสู้กับซิสโก้อีกครั้ง ทั้งสองไล่ล่ากันจนถึงชั้น2ของร้าน เมวินใช้จังหวะนี้งัดแรงของเขาออกมา และโยนร่างของซิสโก้ไปที่แท่นแขวนกลางร้านก่อนจะกระโดดตามไป ทั้งสองคนยังสู้กันบนแท่นแขวนจนสลิงที่ยึดเกือบจะหลุดออกมาซิสโก้พลาดท่าพอเมวินปัดมีดของซิสโก้ไปปักที่กลางอกของเขาครับซิสโก้ก็รู้ว่าตัวเองจะต้องตาย เลยเอามือไปคว้าระเบิดของเมวินและกดให้มันทำงาน ตอนนั้นเองแท่นแขวนก็ร่วงลงมาที่พื้นพอดี เมวินรีบวิ่งออกมานอกร้าน เขาเจอเคคิโอพอดี แต่ตอนนั้นเองพาริสและจิโร่ก็ขับรถมาถึงร้านวิดีโอ พาริสเล็งปืนมาที่เมวิน เมวินคิดว่ายังไงตัวเองเขาก็ไม่รอด เลยกลับเข้าไปในร้านวิดีโออีกครั้ง ไม่นานร้านทั้งหลังก็ระเบิดตูมตาม พนักงานมองร้านของตัวเองด้วยความตกใจ เพราะธุรกิจของเขาพังไม่เป็นท่าส่วนจิโร่ก็วิ่งมาดูลูกสาวของเขา ซึ่งตอนนี้เคกิโอะกำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจที่เมวินต้องตาย เวลาผ่านไป เรื่องราวของเคกิโอถูกนำมาสร้างเป็นหนังจนจิโร่เริ่มกลับมามีเงินอีกครั้งเคกิโอคุยกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานจนรถของเธอมารับ เมื่อเคกิโอขึ้นมาบนรถก็พบว่ารถจอดกลางทาง ซึ่งคนที่มารับเธอก็คือวินส์และที่เขาจอดรถกลางทางก็เพื่อที่จะมารับเมลวินด้วย เคกิโอเมื่อเห็นเมลวินก็ดีใจมาก เมวินเล่าว่าเขารอดจากระเบิดได้ก็เพราะรูปปั้นของจิโร่พ่อของเธอนั่นแหละ ซึ่งมันแข็งแรงมาก จนกันแรงระเบิดเอาไว้ได้ จากนั้นเมวินและเคกิโอก็หนีไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ต้องบอกว่า สวัสดีครับ